สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูแซ่บๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะทำต้มยำกุ้งน้ำใสค่ะเพื่อนๆค่ะ พอดีพี่กาญจน์ลืมหั่นเห็ด อย่างอื่นก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนี่เห็ดลืมหั่น เห็ดฟางนะคะ พี่กาญจน์ซื้อมาประมาณครึ่งกิโลค่ะ ก็จะหั่นประมาณนี้นะ ผ่าครึ่ง เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ เราใส่ถ้วยพักเอาไว้ เราซื้อเห็ดมาก็พยายามดูตรงโคนนะคะ ต้องเอาสิ่งสกปรกออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ ที่พี่กาญจน์ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆยามว่างก็เอาลองทำดูนะคะ เมนูแบบแซ่บๆสมาชิกในวันหยุดครบถ้วนเราก็จัดเลยค่ะก็มีกุ้งนะคะ กุ้งขาวแกะเปลือกไว้หาง เอาเส้นดำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ลักษณะประมาณนี้นะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้ประมาณสัก 30 ตัวเป็นไซส์ใหญ่นะคะ เห็ดฟาง 500 กรัมค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ เอาสิ่งสกปรกออกให้หมดนะ ต่อมาค่ะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นใบกะเพราแดงนะคะเด็ดมาเป็นช่อๆเลยเนี่ย เอามาจากสวนนี่แหละ ประมาณ1ถ้วยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ ฉีกเรียบร้อยแล้ว1ประมาณสัก10ใบค่ะ ข่านะคะประมาณสัก10แว่นนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นตะไคร้นะคะวันนี้ใช้5ต้นค่ะ พริกขี้หนูแดงจินดานะคะ ประมาณสัก30เม็ดนะคะ เดี๋ยวพี่กาญจน์จะเอาไปตำ น้ำปลานะคะ ประมาณ 5-8 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วย น้ำมะนาวนะคะน้ำมะนาวก็ประมาณครึ่งถ้วยนะคะ ครึ่งถ้วยกลางๆตัดด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้เปรี้ยวแซ่บเวอร์แน่นอนค่ะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบของเราก็ครบเรียบร้อยพร้อมปรุงแล้วนะคะ สดใหม่ ต่อมาค่ะ เราลืมตำพริก เอาครกมาตำพริกก่อนเลย ตำพริกขี้หนูเนี่ยเราจะตำแค่พอบุบๆพอนะ ไม่ต้องแหลก เราจะไปใส่ในน้ำต้มยำนี่ประมาณนี้ น้ำเดือดนะคะ พี่กาญจน์ใช้น้ำต้มเดือดเนี่ยประมาณ10นาทีมาแล้วนะคะเราใส่เลยค่ะ ตะไคร้ค่ะ ตามด้วยข่านะคะแล้วก็ใบมะกรูดฉีกค่ะ ใส่เลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเรารอเดือดสักครู่นะคะ ปิดฝาไว้ก่อน พอเดือดอีก น้ำเดือดได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่เห็ดลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใส่กุ้งเป็น สุดท้าย คือกุ้งเนี่ยถ้าใส่ไปแล้วเนี่ย ถ้าเราปรุงเครื่องปรุงไม่ครบเนี่ย กุ้งเขาจะแข็งและไม่อร่อย เดี๋ยวพี่กาญจน์ใส่เห็ดลงไปก่อน ต้มพอสุกนะคะ ยังไม่เดือดเนาะ ปิดฝาไว้ให้เดือดก่อน เดี๋ยวพอเดือดคราวนี้เราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ จะใช้เวลาทำไม่นานนะคะ ถ้าเครื่องปรุงเราครบ มีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะ น้ำใส น่าทานค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ พริกที่เราตำไว้เมื่อครู่ค่ะ น้ำมะนาวเราจะใส่เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ พยายามช้อนฟองออกให้หมดนะ น้ำจะใสปิ๊งเลยค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ เอาไปลองทำดูได้เลยค่ะ เราจะทำแบบไม่กัก พอเดือดคราวนี้ละค่ะ เราก็ปิดเตานะคะ พอเราปิดเตาเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราพี่กาญจน์จะใส่ไอ้นี่ก่อน ใบไอ้นี่ใบกะเพรา โอ้ลืม ใส่มะเพรากะเพราลงไปก่อน เราก็เอาทัพพีกดให้จมนะคะ ค่ะ เราปิดเตาแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมะนาวลงไปได้เลยค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย รับรอง โอ้โห แซ่บแสบปากแน่นอน นี่ใครเป็นไข้อยู่ซดถ้วยนี้รับรองหายเลย เห็นไหม น่าทานไหมคะ น้ำก็ใสปิ๊งด้วย ว้าว อร่อยสุดๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต้องซดแบบร้อนๆนะ บ้านไหนมีพ่อบ้าน ชอบดื่มแล้วก็อันนี้เลยค่ะ กับแกล้มชั้นดี กุ้งของเราก็ตัวโตๆเนาะ โอ้โห เห็ดนี้สดใหม่ปิ๊ง จัดกันแบบหนักๆเลยนะเนี่ย เป็นไงคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำใสของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ